ายทุกใจ แต่ฉันเองคงขยันเกินไป จนลืมมีใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา <laughs> ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปสักดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแค่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่ไร้ดาว เหงายังไงไม่เทียบทันกับหัวใจของฉันที่มันต้องการเธอ เราดนตรีแป๊บ รู้เรื่องอย่าบอก ลืมใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่งที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด หัวใจเธอเป็นฉัน ที่ทำให้มันหยุด โอเค อ้าวแก้วไปไหนไอ้พี่ไปก่อน
รอจ้า รอจ้าพี่
ครับผม
พี่ทองสวัสดีค่ะ เอาไฟดับอีกเหรอ บ้านกูไฟดับ
เดี๋ยวแก้วเข้าไปทำอะไรในป่าเนี่ย อ๋อรดน้ำต้นไม้
ทำอะไรในป่านัดใครไว้ในป่า
<laughs> โอเค
รอจ้าพี่เอก
เรื่องจริง เรื่องจริงนะว่า
พี่ปูสวัสดีค่ะฮะ
ในโลกโซเชียลได้ไม่นานนะแต่ว่าพี่ว่าพี่ไปเจอพี่ๆน้องๆที่น่ารักนะบางทีเราก็มีทะลึ่งตึงตังกันบ้างมีสนุกสนานบ้างเชื่อเชื่อว่ามันในโลกโซเชียลในโลกโซเชียลก็มีมิตรแท้จริงๆก็จึงเชื่อเมื่อก่อนพี่ไม่เชื่อเลยพี่ว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นโลกสังคมที่ว่า
ใช่
อ่าชอบเหยียดหยามคนอื่นบางทีก็ไปดูถูกกันบ้างบางทีก็ไปด้อยค่าคนอื่นบ้างบางทีก็อะไรหลายอย่างอ่ะเมื่อก่อนพี่จะเป็นเพราะพี่เป็นคนที่รับไม่ได้ไงเพราะว่าพี่เป็นคนค่อนข้างจะตรงตรงไปตรงมาบางทีไปเจอเขาบางทีมันก็นั่งด่ากันบ้างอะไรบ้างเรื่องพี่ว่ามันมันไร้สาระไง แต่ตอนหลังมาก็เออมาเจอในมิตรแท้ที่ดีดีๆในโลกโซเชียลก็เยอะเยอะเยอะ สวัสดีทุกท่านนะครับผม อ่าไม่เป็นไรพี่เป็นต่อพี่เป็นต่อไฟดับใช่ไหมไม่เป็นไรผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปยืม
ไฟดับไฟดับ
ผมไปยืมเงินหลวงพ่อไปแล้วเดี๋ยวผมโอนให้ผมโอนโอนไปช่วยค่าไฟ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้น้องแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ